เรามาดูสกายวอล์กที่ทำด้วยไม้นะครับ ก็เอาไว้ในการที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของโรงแรมที่เรามาพัก ก็ถือว่าเก๋ไก๋แล้วก็ร่มรื่นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของไม้ เพราะว่าใช้ไม้จริง เวลาโดนฝนโดนอะไรก็อาจจะไม่แข็งแรงนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังในการเดิน อืม แต่ว่ามันก็ทำให้สดชื่นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ สำหรับบรรยากาศแบบนี้ อืม ก็เป็นไอเดียแบบหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปทำเป็นคาเฟ่ลอยฟ้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ลงทุนไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ก็จะเสียวัสดุตรงที่มันเป็นพวก อ่า น่าจะเป็นพวกที่มันเป็นเหล็กอะครับ แต่ถ้าใครมีไม้อยู่ก็สามารถที่จะทำได้เลย ก็เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งนะครับ ทางผู้จัดนั้นก็ทำให้มีทางขึ้นที่มันหลากหลายนะครับ นี่ก็จะเกิดความสวยงาม ของคาเฟ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบรรดาพวกไม้ต่างๆนะครับ ถือว่าร่มรื่นอีกแบบหนึ่ง ใครจะเอาไปทำเป็นไอเดียในการที่จะเอาไปทำเป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารก็ได้นะครับ อืม เราก็ได้ไอเดียในการเอาไปทำพวกร้านอาหารในป่าของเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบบรรยากาศที่มันเป็นสไตล์แบบนี้ ก็แนะนำเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า อืม เป็นไอเดียที่ดีทำให้บรรยากาศในการนั่งเล่นนั้น มีความร่มรื่นนะครับ แถมได้สัมผัสธรรมชาติ เดินมามันก็จะสั่นนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่เอาไปต่อยอดได้นะครับ อืม เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีฝูงสัตว์มาทักทายเรานะครับ แล้วก็จะมีแมวเหมียวมาทักทายเราด้วยครับ ตรงนั้นเขาก็จะทำเป็นสะพานโค้งขึ้นมา ก็จะสามารถที่จะมีงานเลี้ยงเล็กๆได้แบบนี้นะครับ อืม ไม่เบาเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาไอเดียไปปรับใช้กับเราบ้าง อือฮึ ก็จะมีทางขึ้นลงบันไดตรงนี้นะครับ อืม เราคิดว่าก็น่าจะโอเคนะ ในการทำพวกร้านอาหารสวนป่าอย่างนี้ โอเคเลยทีเดียวนะครับ เราจะพาเดินลงบันไดครับ เออ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เราไม่รู้ว่าไม้มันเสื่อมสภาพหรือเปล่า แต่ถ้าเราจะเป็นไม้เทียมก็จะดีมากครับ ติ้งนอง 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 ลงมาแล้วนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เรามาชมนะครับ